พูดดี
ฮัลโหลซอมบี้
มาแล้ว ตัวอะไรเนี่ยพูดดิ
ตัวอะไรน่ะ
มาสิ
มาสิ โอ้ ตายเรียบเนียนเลย เฮ้ยเฮ้ยไฟ
ไปได้ไง
คว้างไป แค่นี้ไฟก็ดับแล้ว
มันอยู่ไหน
ใครเปิดลำ แผ่นดิน โอ้โห
มันอยู่ไหนบอกดิ
มึงอยู่ไหน
นี่ไง เจอแล้ว ถีบไปก่อน
โอ้ แผลเยอะเลย ฮ่าฮ่าฮ่า
มีไหม
เข้ามาเลย มาอีกตัวหนึ่งแล้ว อันนี้หัวมันเลย
ครับเลือดเต็มเลย
โอ้โห เลือดเต็มเลย
หมูไกลมาก กินขนมมั้ง
กินขนมก่อน
มีใครอยู่
เฮ้ย ซอมบี้
ตกใจเลย
กระทืบหัวเลย
ถึงไปไหนติด เฮีย อยากเห็นอะไรไหมอยากเห็นอะไรไหม อยากเห็นไส้ไหม
มาสิ มาเป็นพวกสิ อันนี้ท้าซอมบี้มาเลย ประตู
ตัวนี้ล่ะ ตายแล้ว
มาสิ มาสิ อยากให้ซอมบี้มา
นี่ไง
น้ำมันเฮ้ย เฮ้ย ซอมบี้มา แทงไส้เลยอือ
ไฟไหม้แล้ว ไม่ไปทางไหนเลย
โอ้โห เลือดเต็มเลย แต่เอ้ย มี มีไฟเยอะเลย
มาสิบอกดิ
มาสิ
ซอมบี้เวร โดนไฟช็อตซะ ตายห่าไปซะ นั่น ถอดปลั๊กก่อนถอดปลั๊กก่อน
ถอดปลั๊ก
เฮ้ย
โอ้ลิฟต์ก็ขึ้นไม่ได้
ว้าว
ว้าว ไม่มีเลือดสัก นิดไม่มีเลือดสักนิดนึงเลย
เดี๋ยวเขาอัปเกรดเลย ฝากอาวุธไว้ก่อนตรงนี้
ฝากอาวุธไว้ก่อน
นี้ไว้ มีค้อน ค้อนเอาไว้ ไป เก็บไว้ใช้ตัวหน้า วันนี้ดีกว่า ซ่อมก่อน
ซ่อมก่อน
ทีนี้เอาแบบเป็นไฟลูกไฟก็พอ
ลูดไฟก็พอ
มาสิ
มาสิ มา พร้อมแล้ว
มา
มาเลย มาสิ ไม่กลัวแล้ว ไฟช็อตเลย
เปิด
ออกไป
อ่าสว่าง
ออกไปขอ
เห็นไหม
ขอซอมบี้เยอะๆด้วย
ทำไมออกไม่ได้
จุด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 เป็นอย่างนี้เวลาที่ได้พบกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองเพลงเดี๋ยว มีภาคดีๆเดี๋ยว
พ่อพูดสิอย่าจับไม้ให้
ทำไมมันสว่างขนาดนี้ ว้าวเฮ้ยเจอแล้วระเบิดไปซะ ดูมันระเบิดนะ ตุ้ม บูม ว้าว
บูอะไร บูบูบูเดี๋ยวคนก็ไม่มาดูช่องพ่อหรอก
มี เขาจะให้หนูพูดไง
บอกว่าให้หนูพูดเนี่ย
อืม อ๋อไม่ใช่
เสียงพ่อมันเพี้ยนนะ
ใช่แสบตานะอย่าพึ่ง
<laughs>
นี่ไง จะให้ไปทางไหนวะเนี่ย
เห็นซอมบี้แล้ว
นี่ไง
นี่ไง โห ขึ้นไปไม่ได้เลย อ่างน้ำยังสวยอยู่เลย
โอ้
โห
ไง อือเอง
โห เจอควัน เฮ้ย สีแดงๆคืออะไรอ่ะ โอ้ย
แต่ช็อตเนี่ย
แผ่นดิน เอ้ย ห้องนี้ อือหือรกเลย
พร้อมหรือยัง
พร้อมหรือยัง
ได้ยินเสียงซอมบี้ไหม อุ้ยไม่มีนี่หว่า
เมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงซอมบี้
น่าจะพังได้นะ
นู่นไง ฉันเห็นเลือกแล้ว พ่อลงไปข้างล่าง
นี่
Just like the movies. I've always wanted to do this.
ต้องขึ้นข้างบนนี้
มาดูข้างบนดีกว่า
ดูนะ เยี่ย
คอยดูก่อน เฮ้ยเลือดเต็มเลย เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยซอมบี้
ทุบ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 
หูที่พัดจะรอด ไหมนี่ ลองดูข้างล่างก่อน
มีกล่องแดงด้วย
เหมือนใครอยู่ โอ้ ซอมบี้ในนี้เต็มเลย
พร้อมไหม
พร้อมแล้ว เฮ้ยนู่นไงซอมบี้ ปิดประตูก่อน มีสองตัว
ระเบิดแล้วระเบิดแล้วลบ ติด
เฮ้ย
ล้มเลย
ล้มเลย เกือบตายนะเนี่ย
อุ้ยตังเต็มเลย
ขโมยตังดีกว่า
อุ้ยอีอ้วน
เฮ้ย
อีอ้วน
อ้วนมาได้ไงอ่ะ
อีอ้วน
อ้วนมาได้ไง ซอมบี้เริ่มเยอะแล้วอ่ะ โอ้ สีเขียว คือเยี่ยวซอมบี้
มีไหม
ไม่มี
มันเป็นพิษ
เทพิษไปเลย
ลาดไปก่อนเทพิษไปก่อน
ไปไปเลย
โอ้โห
อ้วนมาได้ไง
ดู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 เละเลย เละเลยเละเลย
ตีหัวไปเลย ตังเยอะ ระวังริมริม
ไปดูของก่อน จะออกไปด้านนอกด้วย
เดี๋ยวออกไปนั่ง เดี๋ยวออกไปด้านนอกดีกว่า วิตรงนี้ทำตัง
มันมาตอนไหน มาตอนไหนหรอ
มาตอนไหนหรอ
ไปดีกว่า
ไปดีกว่า
ดูกระแสไฟก่อน มีระเบิดในนี้ด้วย
มีระเบิดด้วย
Here we go. อุ้ยม้า
โห ม้า กระจายเต็ม
มันอยู่นี่ อยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย ว้าว มีที่ของเล่นน้องอิงด้วย
มี มีลูกบอลด้วยอ่ะ เฮ้ยมีที่แขวนเสื้อด้วย
เตะบอลเตะลูกบอล
มีบอลด้วยสองอัน
มัน
ม้าโพนี
ใครเอาเข้ามา ใครเอาเข้ามาออกไปไป
่ มันอึดอัดรู้ไหม เฮ้ยเจอทางสว่างแล้ว
มาพร้อมสู้ครับ
มาสิมาสิซอมบี้ไม่กลัวหรอก เฮ้ยห้องน้ำ สะอาดอยู่เลยอ่ะ เฮ้ย
หมา
มาแล้ว
มันมาแล้ว
ซอมบี้มาอีกตัวสิมาสองตัวเลย
เดี๋ยวก่อน
เอ้ยไม่ใช่พูดผิดมาตัว เดียวก่อน
To be honest. Don't suppose you got a key to the ballroom on you?
ซ่อมอาวุธก่อน
ซ่อมอาวุธก่อน
พร้อมบวกครับบอกเลย
ถอนบวก
ครับ
ครับ
มีอะไรเนี่ย ทิ้งไปเลย
พูดพ่อพูดเองเถอะ
ปกติ
ถึงมาตั้งตรงนั้นเป็นอย่างนี้ เป็นเวลาที่ได้พบเธอ ตอนที่สวยได้ เธอไปทำให้ฉันคงจะมา
อ้าวไปไหนแล้ววะ
ต้องมาต้องต้อง
มาสิ
เป็นอย่างนี้
มามาเร็ว
ฉันเป็นเวลาที่ ต้องมาต้องลงลา เป็นอย่างนี้ ที่ได้พบเธอ จึงมาตอนตรงรัก
มันกำลังจกไส้อยู่ อือหือ อือ
กำลังจกใช้อยู่ ค่ะ
มีดไปไหนมีด
มีดอยู่ไหนอ่ะ มีดหาไม่เจอ
มีดกระจอกเปล่า
มีดกระจอก
ฟันไปก่อน อ่ะเอาไส้มาให้ดูควักไส้มา
ควักไส้มาให้ดูก่อน ฟันก็ได้มองไม่
อุ้ย
ไม่เห็นมีด
มีกล้าไป ฟันไปก่อน
ฟันไปก่อนเละเทะเลย
นี่ไงแจ๊
You do. Why, I'll be taking that.
ระวังเจอตัวใหญ่นะ ตอนเจอตัวใหญ่เขาอัพนี่
ตัวใหญ่มากๆเนี่ย
ใช่
ใช่ เท่าผนังบ้านเนี่ย
ใช่ เจอกระบองคู่
ต้องเจอกระบองด้วย
Race your mate to the ballroom?
มา
มาซี่เกียมพร้อมแล้ว
เดี๋ยวผมเดี๋ยวซ่อมซ่อม ลืมซ่อมพ่อลืมซ่อม
ซ่อมก่อน ลืมซ่อม
มา
ไป
Music.
โอ้โห
เละครับเละ
เละค่ะ เละ เอาพ่อพูดไปก่อน
พ่อจะถือจอยไง หมอนไปซักเดี๋ยวพ่อจะล้างซักที่นอนให้ ดูนะ <laughs> ซักที่นอนกัน
อย่าเพิ่งพูดนะ นะพูดไปก่อน
ซักที่นอนให้
ซัก ซักเสื้อผ้าให้
ว้าว
ว้าว แม่ดูแมวนอนสิ
ถ้าคนบอกดีถ้าคนดูเยอะๆเดี๋ยวพ่อจะพาไปบิ๊กซี
ถ้าคุณดูเยอะๆ เดี๋ยวพ่อ จะพาไปตลาด
ไปเที่ยวบิ๊กซี
เอ๊ะ ไปเที่ยวบิ๊กซี ถ้าทุกคนไม่ดูนะ
โดนอดไปนี่
อดไปแน่
Rather you than me, fella.
อืม ใส่ผ้าขาวเรียบร้อย
I have done science to it.
ขึ้นลิฟต์ก่อน
เสียงอะไรวะ
เฮ้ยเสียงอะไรอะ หรือว่าเสียง ออกมาจากข้างล่าง รู้แล้ว ลิฟต์นั่นไง รอลิฟต์ ไป
บอกว่า
ชั้น
เดี๋ยวมาเจอกันอีกตอนนึง
ชั้น เดี๋ยวมาเจอกันอีกตอนนึง
วันนี้เดี๋ยวขออัพไปก่อน
เดี๋ยวขออัพไปก่อน
วันนี้พอแค่นี้พรุ่งนี้เดี๋ยวค่อย ค่อยมาชมมาดูกันใหม่บอกดิ บอกดีๆเดี๋ยวจะไปเที่ยวบิ๊กซีก่อนบอกดิ
อะไรนะ
เดี๋ยวจะไปเที่ยวบิ๊กซีก่อน
เดี๋ยวจะ ไปเที่ยวบิ๊กซีก่อน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วค่อยมาตีซอมบี้ใหม่
เดี๋ยวค่อย มาตีซอมบี้ใหม่
บ๊ายบาย
ฮะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย